สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้มากินข้าวจ้าทุกคนจ๋า ข้าวสวยกับผัดผักใส่หมูจ้าทุกคนจ๋าเนาะ นี่บ่ฮู้ว่าผักอีหยังเด้อจ้าทุกคนจ๋า ใบหยักๆเนาะ ว่าสิเสิร์ชเบิ่งว่าเขาเอิ้นผักอีหยังก็บ่ได้เสิร์ชเบิ่งเลย <laughs> คืออันใบหยักๆ แต่ว่ากอเพิ่นน่ะจ้าทุกคนจ๋า คือกวางตุ้งอะ กลิ่นคล้ายๆกวางตุ้งจ้าทุกคนจ๋า มาจ้าทุกคนมากินนำกัน ผัดใส่หมู หมูติดมันจ้าทุกคนจ๋า บ่มีหยังหลายจ้ะ ผัดหมูใส่ผัก เอิ้นผักกาดละ จักผักอีหยังดอก <laughs> มาจ้าทุกคน อันนี้ก็ข้าวสวย โอ้ย ข้าวสวยบ่ได้บี้เลย เอาเข้าตู้เย็นจ้ะทุกคนจ๋า บัดนี้เอาเข้าไมโครเวฟ บ่ได้บี้ มาจ้ะทุกคน มองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อจ้ะ แนมบ่เห็นฮอดหมูฮอดผัก เห็นแต่ข้าว มาจ้ะทุกคน มากินนำกัน แซ่บ แซ่บจ้ะทุกคนจ๋า ผัดผัก อร่อยดี หวานๆ เอาเข้าไปนำ ข้าวไปด้วย มาจ้ะทุกคน วันนี้กินง่ายๆจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวมื้อหลังสิกินตำดอกจ้ะทุกคนจ๋า กินตำบ่อยเกินไปก็หมู่ๆ เพื่อนๆจ้ะทุกคนจ๋า เพิ่นสิเบื่อหน่ายเนาะ กินแต่ตำหลาย แล้วพี่ๆน้องๆเขาสิเบื่อ ผัดกินเล่นก็อร่อยนะคะ ผัดกินเล่นก็แซ่บจ้ะทุกคนจ้ะ มื้อนี้ลมแฮงๆจ้ะทุกคนจ้ะ ต้นไม้อย่าล้มอีกเด้อ ล้มใส่รถบ่เป็นท่าเลยจ้ะทุกคนจ้ะ คือตอนหิมะตก แซ่บจ้ะทุกคนจ๋า อิ่มแล้ว กินอันข้าว เอ้ย แม่นกินข้าว กินของหวานกระจุกกระจิกไปจ้ะทุกคนจ๋า บัดนี้ฮอดเวลาเจ้าของมาเฮ็ดคลิป ก็เลยอิ่ม ไปเลยจ้ะทุกคนจ๋า เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋า สวัสดีจ้า